ว่าเขาจะท้องเสีย ดูกล้ามเนื้อมันดีเห็นป่ะดูกล้ามเนื้อ โชคชัย ไอเฟลมากับไอเอลนะครับแม่ โอ้ คนนี้จะให้อาหารแกะนะครับ คนนี้พร้อมแล้ว มันจะแย่งอย่างหนูอะลูก
อ่ะเฟล เฟลมานี่ลูก
นี่มานั่งตรงนี้นะคนละคนละนี่เลยเดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปให้เรา แกะไม่มาหาเราหรอกเราไม่มีอาหารให้มัน
ไอเฟล เฟล
ไหนไกลเดี๋ยว
ไอเฟลลูก ไอเฟลนี่ไงวัวที่เฟลกินนมวัว ไอเฟลดูวัวสิ ไอเฟลวัวมีกี่ตัวนับให้แม่หน่อยลูก มีกี่ตัวคะ เฟลมีแกะมาหา แกะมาหาหนู แกะมาหา ไอเฟลว่าไงนะคะ
มีนกยูงไหม
ไม่มีนกยูงค่ะที่นี่ มีวัว วัวนม ไอเฟลชอบกินนมวัวไหม ชอบไหมคะ เฟล
นี่อันนี้แกะของไอเอลนะอ่า ให้กินด้วยกัน แกะ แกะมากินหญ้าหน่อยเร็ว มากินหญ้าหน่อย
อ้ำอ้ำเลย
เออมาหาเอลหน่อยแล้วค่ะ
แข็งแรงนะแกะ
กินเยอะๆนะจะได้โตไวๆ ไอเฟลจ๋า มีมีหญ้าให้แกะไหมครับ มีไหมหมดแล้วเหรอ มันแก่ไปมั้งมันเลยไม่กินมันชอบกินหญ้าอ่อนไง เนี่ย เนี่ยคนนี้ไม่กลัวเลยคนนี้จะไปจับ
เปรี้ยว
เอายังเอามามามา
อันนี้โยนไหมเขาโยนให้เขา แขกไม่ได้รับเชิญมาครับคุณม้ามาจากไหนเนี่ยโอ้ อยู่ๆคุณม้าก็มาหาไอเฟลกับไอเอลนะครับโอ้ ม้าจะอ้ำไหมเดี๋ยวไอเฟลหาหญ้าให้กินนะ จะขี่ม้าเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวให้โตกว่านี้ก่อนนะครับนะ อ้าวมีแขกไม่ได้รับเชิญมาครับคุณม้ามาจากไหนเนี่ยโอ้โห อยู่ๆคุณม้าก็มาหาไอเฟลกับไอเอลนะครับโอ้ คุณม้าจะอ้ำไหมเดี๋ยวไอเฟลหาหญ้าให้กินนะ เรียกขี่ม้าเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวให้โตกว่านี้ก่อนนะครับนะ แบะแบะแบะเรียกคือแบะแบะแบะ ไม่เรียกเขาหรอลูก เฟลจ๋าเรียกเรียกน้องเขาเลยแบะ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  ไอเอลกลับบ้านแล้วครับบ๊ายบายสิบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายพ่อก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วอ๋อ เออบ๊ายบายเย่เฮ้ยทำสิบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนแก่สิ คนนี้ยังไม่อยากกลับอีก ครับส่วนนี้คือบรรยากาศนะครับของฟาร์มโชคชัยนะครับบริเวณที่ให้อาหารสัตว์นะครับ สัตว์ที่ว่าก็มีแกะ ครับแกะอย่างเดียวครับ แม่แกะกับลูกแกะนะครับ ครับก็มี เพื่อนๆมาเยอะเลยครับ แวะนะครับจะเข้ากรุงเทพแวะก่อนกลับไปกรุงเทพได้นะครับอันนี้เป็นม้ากับวัวนะฮะ อืม ท้องฟ้าสวยมากเห็นภูเขาด้านหลัง ครับ มองไปเห็นมีวัวอยู่นะครับ วัวอยู่นู่นน่ะ อาซูมให้ดูครับ วัวโอ้ ครับ เดี๋ยวเอลจะกลับแล้วนะครับ เอลได้เวลากลับบ้านแล้วไป กลับบ้านกันดีกว่า ไอเฟลจะให้ย่าคุณม้าแล้ววูม <laughs> ให้อย่างนี้คุณคุณม้าจะกินได้ไหมเนี่ย เอาไอเอลเอาคืนสิ อืม ไอเอลให้คุณม้าสิ นี่คนนี้ดีกว่า เขาจะถึงไหม เขาจะถึงไหม ไปแล้วแกจ๋า ไอเอลมาแล้ว ให้ตัวเล็กไหมตัวเล็ก แกจ๋าเอลมาแล้วจ้า อ่า เอาไหมจ้า เอาย่าไหมจ้า เอาละครับตรงนี้คือจุดที่เขาทำถ่ายรูปนะครับ นี่มีรถใหญ่ๆแล้ว ไอเอลทำอะไร ทำอะไรน้องทำอะไร นี่ครับคนนี้จะเอา เอาหญ้าไปให้แกะครับโอ้โห ธรรมดาที่ไหนล่ะ จิตวานดู ดู โอ้ ลุยแล้วครับลุยนะฮะ เอาแกะวิ่งหนีแล้ว <laughs> เอาลูก จัดการ เอาไหมครับเอาหญ้าจากไอเอลไหม ไอเอลเอาหญ้ามาให้นะแกะอย่าเพิ่งไป เอาเรียกกลับมาลูกเรียกกลับมา แกจ้าอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งไป อ้าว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 คนนี้เซเซเซ โอ้ผมไม่ไหวแล้วโอ้ <laughs> ไปแล้วครับสองพี่น้อง ไปหาแกะแล้วไปแล้วแกะจ๋า ไอเอลมาแล้ว ให้ตัวเล็กไหมตัวเล็ก แกจ้าเอ๊ะมาแล้วจ้า อ่า เอาไหมจ้า เอาย่าไหมจ้า